อุ่นไอธรรมค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อประภัสสรวาลีค่ะ ชื่อทางธรรมอุ่นไอธรรมค่ะ ชื่อเล่นชื่อกุ้งค่ะ กุ้งอายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ อยู่จังหวัดกรุงเทพค่ะ วันนี้มาขอสอบเลื่อนชั้นจากจากชั้นอริยปัญญาโทชั้นปีที่หนึ่งเป็นปีที่สองค่ะ คือจะบอกว่าตอนแรกอะค่ะ ที่จะมาสอบเลื่อนชั้นนะคะ ก็เป็นนิสัยที่ไม่ดีอะค่ะ ชอบอะไรที่มันดีๆอะค่ะ ก็จะนั่งคิดเลย โอ้ยหนึ่งปีเราทำอะไรบ้าง แต่รู้สึกว่ามันมันคิดนานนะคะ ก็ตอนแรกๆบอกว่า โอ้ยอย่าอย่าเพิ่งมาสอบเลย เพราะว่ามันคิดนาน อยากได้ดีๆ ตอนนี้ก็เลยคิดว่า อย่างนั้นเอาเรื่องที่เราพบล่าสุดเลยละกัน เพราะถ้าเราคิดคิดทั้งปีว่า เอ้ย เราเปลี่ยนแปลงอะไรมาก เราคงไม่ได้ส่งอะค่ะ ก็เลยต้องละกิเลสตัวนี้ค่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องกิเลสของความกลัวค่ะ คือกุ้งจะกลัวการที่ได้มาพูดออกอากาศหรืออะไรอะค่ะ เป็นมาตั้งนานนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเวทีหรืออะไร คือกุ้งก็จะกลัวนะคะ คือถ้าเลี่ยงได้ก็จะเลี่ยงก็จะหลบหลบอยู่ตลอดอะค่ะ จนกระทั่งมาทำ <coughs> โทษค่ะ มาทำรายการสายด่วนนะคะ แล้วพี่น้องอะค่ะ ก็ให้มาเป็นพิธีกร ซึ่งตอนมาเป็นครั้งแรกอะค่ะ กุ้งก็ไม่ค่อยอยากค่ะ คือถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอีก จนตอนหลังก็มีพิธีกรหนึ่งกับสอง กุ้งก็บอกว่าท่านหนึ่งอะไม่เอา ขอเป็นสอง ทุกครั้งอะค่ะ ที่มีการเปลี่ยนคู่กับคนอื่นอะพอมีคนบอกว่าให้เป็นหนึ่งบอกไม่เอาขอเป็นสอง เพราะรู้สึกว่าพิธีกรหนึ่งอะต้องพูดเยอะมากเลย คือต้องจำจำเยอะ ตัวเองก็จะเลี่ยงตลอด ก็ใครๆก็จะรู้ว่า ถ้ามีกุ้งเป็นพิธีกรเนี่ย คนหนึ่งแหละกุ้งก็จะไม่ยอมเลย กุ้งก็จะเป็นสอง คือใครจะว่าไงก็ขอเป็นสอง ก็ยังมีความกลัวค่ะ จนกระทั่งล่าสุดอะค่ะ พี่น้องที่เป็นมือหนึ่งทั้งหลายอะค่ะ ที่เขายอมเรามาตลอดอะค่ะ เขาไปกันหมดเลยอะค่ะ ตอนนี้ก็มีน้องใหม่อะค่ะ พี่แก้ว พี่แก้วบอกโอ้ยกุ้ง พี่ก็ยังไม่รู้เลย พี่ขอเป็นสอง หนูก็ยื้อกับพี่แก้ว พี่ หนูให้พี่เป็นหนึ่งเลยนะ หนูจะเป็นสอง พี่แก้วก็บอกว่าเฮ้ยพี่เป็นไม่ได้ แล้วตอนหลังอะค่ะ พี่แก้ว เอ่อ หน้าจอเขาเป็นมือถืออะค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย กิเลสตัวเนี้ยอยู่กับเรามาเนี่ย จะสองปีแล้วนะคะ ปีกว่า เราก็ไม่สู้ เราก็คือก็ยอมมาอยู่เรื่อยอะค่ะ ตอนนี้เราก็บอก เออ เราก็ยอมแล้วกัน ตอนที่ยอมพี่แก้วบอก ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูเป็นมือหนึ่งอะค่ะ พอยอมเสร็จอะค่ะ พอมาเปิดรายการปุ๊บ พอเป็นมือหนึ่งอะค่ะ กิเลสมันขึ้นเลยนะคะ มันบอก โอ๊ย กลัว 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 แล้วมันก็บอก ตายแล้วเราต้องสั่นแล้วเนี่ย เราต้องสั่น แล้วพอตอนนั้นนะคะ ตอนจากที่เราพูดอยู่ดีๆ เราก็เริ่มรู้สึกเสียงเราจะสั่นแล้วนะคะ ตอนนี้มันก็เหมือนก็มี มีอีก อีกคนหนึ่งก็บอก อ้าว ก็ปกติเวลาที่เราทำรายการสายด่วนอะเราก็ไม่สั่นนี่ แล้วทำไมจะมาสั่นตอนนี้อะ กิเลสมันก็บอก โอ้ใช่ แล้วตอนนั้นนะคะ พอสติมาได้อะค่ะ ก็เลยเสียงก็เลยปกติ แล้วก็ทำไปได้อะค่ะ ก็เลยตัวเองก็เลยได้ล้างความกลัวค่ะ คือจะบอกว่าตัวเองก็มีความกลัวนี่เยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะ การที่ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์นะคะ ที่มือหนึ่งทั้งหลายไม่อยู่อะค่ะ ทำให้ มือมือหนึ่งน้องใหม่มาก็ไม่ยอมก็เลยได้ล้างความกลัวตรงนี้ค่ะค่ะสาธุค่ะ
นี่สถานการณ์สร้างวีรบุรุษนะคะ จริงๆเราก็อยู่ในสนามมานานแล้วแหละ แต่เราเราอ่ะล้างความกลัวไม่ได้ ซึ่งตรงนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็เป็นกุศลของเรานะ ที่ทำให้สถานการณ์นั้นบีบ บีบบังคับว่าเราต้องยอม นี่เราไม่ได้ไม่ได้ยอมอ่าคือเมื่อไม่มีทางเลือก แล้วเราก็สู้นะคะ แล้วเราก็สู้อ่าพอนับหนึ่งแล้วมันรู้สึก พอนับหนึ่งได้แล้วเริ่มต้นได้แล้วเนี่ย นับหนึ่งที่เราเริ่มต้นที่เราได้เนี่ย สบายขึ้นไหมคะกุ้ง
สบายขึ้นค่ะ
ต่อไปที่สองครั้งที่สองที่สามเนี่ย
เดี๋ยว
มันยังมันยังมีความกลัวอยู่ไหมคะ มันลดลงหรือว่ายังกลัวอยู่ยังไงบ้าง
คือ ถ้าถ้าถามว่าเป็นมือเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคือก็เพิ่งเพิ่งครั้งแรกเองอะค่ะก็คือพุธที่แล้วที่ผ่านมาค่ะ
อ๋อเพิ่งครั้งเดียวเองโอ้โหตั้งทำค่ายมากี่รุ่นแล้วเนี่ยทำสายด่วนมากี่รุ่นแล้วหลบได้หลบได้ยาวนะเนี่ย
โอ้ทำ จริง จริงมาเป็นมือสองมาตลอดมีเคยเป็นมือหนึ่งแล้วตอนนั้นเป็นมือหนึ่งแล้วเครียดมากเลยค่ะคือเคยเป็นอยู่ครั้งหรือสองครั้งแล้วก็บอกไม่เอาคือเป็นแล้วมันรู้สึกเครียดอะค่ะคือจริงๆคือมีความเครียดว่าโอ้เราต้องท่องแล้วเรามีความยึดดีว่าเราต้องพูดไม่ผิดแต่จริงๆเราก็พูดผิดอยู่ตลอดอะค่ะก็ในความเป็นจริงอะค่ะเราก็สามารถที่จะถ้าถามอะมันก็มีโพยที่เราสามารถอ่านได้แต่ด้วยความที่เราเรายึดดีมากอะค่ะเราก็เลยไม่กล้าค่ะคือถ้าจะบอกว่าสายด่วนเนี่ยถ้าจะวันที่สองสิงหาเนี่ยจะครบสองปีอะค่ะก็เรียกง่ายๆว่ากุ้งก็เป็นมือสองมาตลอดอะจะจะมีเหมือนกับว่าเหมือนมีห้องเล็กๆในในโซนของตัวเองที่จะแบบไม่ออกอะค่ะใครจะมาใครจะเปลี่ยนมามาคู่กันเป็นพิธีกรกันปุ๊บแบบกุ้งก็บอกว่าไม่เป็นไรกุ้งยอมเป็นมือสองคือให้เขาเป็นมือหนึ่งกันได้หมดเลยก็คือทุกคนก็ยอมหมดอะค่ะมีมีงวดนี้อะค่ะต้องขอบคุณพี่แก้วอะค่ะที่พี่แก้วไม่พี่แก้วบอกว่าไม่ได้แล้วจริงๆก็อีกอย่างหนึ่งคือพี่แก้วเป็นมือถืออะค่ะกุ้งก็เลยเอ้ยทำไมเราก็เลี่ยงมาตลอดอะเออก็ก็กลัวก็เลยบอกว่าเอ้ยเนี่ยเราก็กลัวเราก็ไม่กล้าล้างตัวเนี้ยจนเมื่อพุธที่แล้วอะค่ะก็กล้าล้างอะค่ะแล้วกิเลสมันก็มันก็มาหลอกด้วยนะคะกุ้งก็ขำตอนตอนที่เรากำลังพูดพูดอะตอนพูดพูดเปิดรายการแป๊บหนึ่งอะค่ะมันมาเลยอะค่ะกุ้งก็ยังขำนะคะพี่นิดหน่อยอุ้ยเนี่ยกลัว
อืม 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 ค่ะ
<laughs> มาอย่างนี้เลยนะกลัว
<chuckles>
นี่ต่อไปเราต้องเสียงสั่นนะแล้วก็มาเลยอะค่ะแล้ว
<laughs>
มันช่วงแวบหนึ่งนะคะแล้วเหมือนกับมันคุยกันสองคนเนี่ยอีกอันก็บอกเอ้าก็พูดมาตั้งนานก็ไม่เสียงสั่นแล้วจะมาสั่นอะไรอีกอ่ะมันก็เลยสงบลงได้อะค่ะ ก็คือก็คือบอกว่าความกลัวเนี่ยค่ะทำให้เราสติกระเจิดกระเจิงอะค่ะ
อืม
แต่ก็ดีอะค่ะก็เป็นเป็นกุศลที่เราได้ได้จัดสายด่วนมาร่วมสองปีอะค่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้เรามีสติตรงนี้อะค่ะเพราะถ้าเป็นกุ้งเชื่อว่าถ้าเป็นมาครั้งแรกๆอะค่ะเจออย่างเงี้ยกุ้งต้องสั่นแล้วก็ต้องกลัวไปอีกอะค่ะก็เลยว่าการที่เราได้ทำอะไรบ่อยๆบ่อยๆอะค่ะมันก็ทำให้เรามีปัญญาและมีสติขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสนับหนึ่งนะคะได้มีโอกาสเริ่ม พอครั้งต่อไปมันก็จะเป็นครั้งที่สองที่สามที่สี่ไปก็คือเราเราเคยทำมาแล้ว เราเคยทำมาแล้วนี่นาถ้าเราตรงที่เราวางใจว่าเราคิดว่ามันต้องสมบูรณ์เราก็รู้แล้วว่า ไม่สมบูรณ์ก็ได้นะ แม้ว่าเตรียมสมบูรณ์อย่างไรก็ตามมันก็มีโอกาสพร่องพลาดได้ ขนาดมืออาชีพ เขาเขาก็ยังพร่องยังพลาดได้แล้วเราล่ะนี่มือสมัครใจนะเนี่ยทำไมจะพร่องจะพลาดไม่ได้และข้อสำคัญก็คือไม่มีใครมาถือสาเรานะ แต่ว่าใจเราเนี่ยแหละ ไปกลัวการถือสาด้วยใช่ไหมคะมันก็จะเห็นตัวกลัวหลายตัวเกิดขึ้นมาซึ่งมันก็เป็นประโยชน์อีกเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเหลี่ยมไหนที่มันยังยังคงอยู่
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันมีหลายเหลี่ยมหลายมุมเลย ที่เราจะได้เห็นแล้วเราก็ อาจจะจัดการกับกิเลสตัวนั้นไปขณะเดียวกันพอเราพอเราล้างความกลัวไปได้เนี่ย อ่าเราก็จะมีการพัฒนาด้านศักยภาพเพิ่มขึ้นไปด้วยพร้อมกัน ใจที่ล้างความกลัวได้ก็คือทำบุญชำระกิเลสความกลัวได้เนี่ย เราจะมีความแกล้วกล้าอาถรรพ์ในการทำสิ่งใดๆใช่ไหมคะมันก็จะมีสมรรถนะมากยิ่งขึ้นเพราะเราอิสระจากกิเลสละ จากกิเลสความกลัวนั้นน่ะเราจะเห็นว่าแต่ละคนน่ะมีความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวเยอะแต่ถูกกิเลสหลอก หลอกด้วยความกลัวเนี่ยค่ะไม่กล้าทำอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีองค์ประกอบเหตุปัจจัยให้เราได้ ได้อ่าชำระกิเลสหรือได้แสดงความสามารถที่เรามีอยู่นะคะ ตรงนี้ก็อ่าเป็นโอกาสดีว่ามีมีช่องทางมีรายการสายด่วนนี้เป็นรายการหนึ่งที่เป็นโอกาสของการพัฒนาของพี่น้องจิตอาสาของเรานะคะ อ่า แล้วก็มีมายาวนานเป็นประโยชน์อ่าต่อผู้ที่เข้ามาร่วมเรียนรู้ในในค่ายออนไลน์ในค่ายสายด่วนด้วยนะคะในรายการสายด่วนด้วยค่ะ อ่า ก็ยินดีกับกุ้งนะคะแล้วอีกภารกิจหนึ่งของกุ้งก็คือการบันทึกข้อมูล อ่าจากที่พี่น้องมาส่งกันบ้านในสองวันที่ผ่านมากุ้งได้บันทึกไหมคะ
เราไม่ได้บันทึกเลยค่ะพอดีกุ้งไปต่างจังหวัดกับพ่อบ้านนะคะก็เลยได้ฟังอย่างเดียวอะค่ะ
โอเค ค่ะอ่าก็จะมีเพราะว่าโอจะตัดเดี๋ยวมีมีชื่อมีชื่อแต่ว่าบางทีก็พิมพ์ไว้เป็นชื่อเล่นเดี๋ยวพี่พี่จะส่งไปให้กุ้งอัปเดตเป็นชื่อนามสกุลจริงให้หน่อยนะคะจะได้ส่งให้อูค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ากุ้งกุ้งน่าจะน่าจะชำนาญกับชื่อนั้นนั้นมากกว่าค่ะในสองวันที่ผ่านมาก็วันละยี่สิบแปดท่านยี่สิบหกท่านนะคะที่เข้ามาส่งกันบ้านกันค่ะ
ค่ะ เมื่อวานเมื่อวานกุ้งจดนะคะพี่
สำหรับวันนี้ เอาเมื่อวานได้อยู่ใช่ไหมคะ
เมื่อวานจดชื่ออะค่ะเมื่อวานมีจดชื่อค่ะ
เอาเมื่อวานจดชื่องั้นงั้นก็เอาวันวันก่อนนี้เดี๋ยวพี่พี่พิมพ์เข้าไปให้บางทีเป็นชื่อเล่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่แต่กุ้งไม่แน่ใจว่าอาไก่สุภรัตน์ซันโดนได้ได้สอบหรือเปล่าพอดีช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่เดินทางอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะแต่คิดว่าไม่ได้สอบอะ
เมื่อวานเหรอคะเมื่อวานไม่ได้สอบ
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะโอเคค่ะอนุโมทนาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญดรผุษดีค่ะ
เอ่อมาในฐานะขอคำปรึกษาด้วยค่ะ
<laughs>
คือเฉงอ่ะถ้าสังเกตเนี่ยเหมือนเฉงจะพูดคล่องแต่เฉงอะเริ่มมาเขาเรียกว่าเริ่มมาน้อยกว่าพี่กุ้งอีกค่ะจนถึงมหาวิทยาลัยจบปริญญาตรีเนี่ยเฉงไม่เคยต้องออกไปเป็นมือหนึ่งหรือมือสองเลยค่ะเฉงทำรายงานอย่างเดียวค่ะแต่พอตอนทำงานเนี่ยมันคือสถานการณ์บังคับมันก็พูดได้มันพูดได้มาเรื่อยๆเลยนะคะมันก็ตามตามประสบการณ์แต่สิ่งหนึ่งค่ะเฉงไม่เคยเป็นมือหนึ่งค่ะเฉงก็ให้พี่นิดหน่อยเปิดทุกทีค่ะเพราะสิ่งหนึ่งเนี่ยเฉงเฉงรู้นะว่ามันไม่ได้กลัวพูดผิดคือแต่เฉงก็จะพูดไอเนี่ยไม่ได้ขอกราบที่จะเรียง sequence น่ะถ้าพูดเล่นๆน่ะพูดได้แต่ถ้าสถานการณ์จริงเนี่ยมันไม่ได้กลัวเสียหน้านะแต่มันเหมือนมันมีพลังงานว่าฉันไม่เก่งภาษาไทยฉันต้องพูดผิดแล้วเราก็ยังล้างความคิดนี้ไม่ได้และทุกครั้งมันก็ผิดจริงๆนะแต่เราผิดแบบว่าหัวเราะว่าฉันคิดแล้วแต่มันก็แก้ไม่ได้ <laughs> มันแก้ไม่ได้คือมันไม่สามารถจริงๆที่จะแบบว่าพูดเรียงลำดับ sequence หรือว่ากล่าวให้ถูกมันต้องมีอะไรสักอย่างผิดเช่นอย่างอาจารย์หมอเขียวเนี่ยก็อาจจะเป็นกราบนมัสการหรือเจริญธรรมหรืออะไรที่มันไม่ใช่คำคือบางที sequence ถูกหรือบางทีอ่าเรียงลำดับผิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเห็นก็ยังเป็นปัญหาของเฉงนะเฉงก็เลยพยายามที่จะไม่กล่าวเปิดและกล่าวปิดค่ะ <laughs> พอมีพี่โสเห็นก็จะอาวุโสปิดหรืออาวุโสเปิดเห็นก็เลี่ยงบาลีไปเรื่อยอะค่ะแต่มันคือปัญหาในชีวิตจริงค่ะ <laughs> ขอคำปรึกษาค่ะ
แสดงว่าเอาตัวรอดมาได้ตลอด
ใช่ค่ะยังไม่มีสถานการณ์วีรบุรุษอย่างพี่กุ้งเกิดขึ้นค่ะแต่แต่อันนี้ก็ไม่ใช่บอกว่าเพื่อให้พี่นิดหน่อยจะให้เฉงเปิดหรือปิดนะคะ
อ่า <laughs> ต้องต้องได้นับหนึ่งจริงๆเรื่องเรื่องของอ่ะคำพูดกล่าวเปิดปิดเนี่ยพี่หรือหรือกล่าวกล่าวที่เป็นเริ่มต้นเนี่ย ตอนแรกเนี่ย ตอนแรก พี่ก็คิดตามสถานการณ์ไปนะเมื่อก่อนเนี่ยนะเวลาเราทำค่ายอยู่ที่สวนป่านาบุญหนึ่งใช่ไหมคะต่อมาพี่เลยคิดว่าเราจำเป็นชุดเลยดีกว่าเราเราใช้ประจำเลยดีกว่าก็หาคำที่เราจะเลือกใช้มาว่าเราจะใช้คำไหน ซึ่งก็จะใช้คำ คล้ายๆที่อาจารย์เริ่มต้น เพราะว่าพี่มองว่าอย่างคำว่าอ่า ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เป็นคำที่ คือเป็นคำคารวะอ่ะ คารวะได้สูงสุดณเวลานั้นแล้ว แล้วทีนี้ก็อ่า อ่า คารวะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ด้วยใช่ไหมคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าน่ะมีเยอะ อ่ะมีเยอะนับไม่ถ้วนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครู พ่อครูเราก็ เราก็ทราบว่าเป็นพ่อครูสมณะโพธิรักษ์นะคะ พ่อครู อ่า สมณะ อาจารย์จะใช้ว่าพ่อคุณเจ้า แต่แต่พี่ใช้คำว่าพระอริยเจ้า พี่ก็คิดว่าอริยเจ้าก็อริยะมีหลายระดับนะคะ อริยเจ้า อ่า แล้วก็เพิ่มเติมอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนไป และผู้ที่บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่ว่าเป็นคำคารวะที่ครอบคลุมมากเลย ครอบคลุมทุกระดับเลยนะคะ ที่พี่ก็ก็ดูที่อาจารย์อาจารย์น่ะ คารวะน่ะ แล้วก็เอามาเพิ่มเติม เพิ่มเติมแล้วก็ปรับที่ที่เราคิดว่าเหมาะกับเราอย่างเงี้ย รู้สึกเป็นคำคำคารวะที่ครอบคลุมได้ทุก ทุกระดับทุกคุณงามความดี เป็นการเคารพคุณงามความดีใช่ไหมคะ ซึ่งอ่า แต่ละคนจะมีคุณงามความดีที่เราจะเคารพได้ ที่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ อ่า แล้วก็ถึงเจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ถ้าถ้าปกติที่เป็นอ่าค่ายก็จะใช้คำว่ามีใจไร้ทุกข์ใช่ไหมคะ ก็ก็เป็นคำที่คิดว่าโอ้เป็นคำที่ ที่อ่าทำให้เวลาเราเวลาเราพูดออกไปเนี่ย มันทำให้มีประโยชน์กับผู้ฟังว่าเออ ใจไร้ทุกข์นะดี แล้วก็เราก็ใช้คำใช้คำนี้ทีนี้พอเราพูดเป็นประจำบางทีไม่ได้คิด คำเหล่านี้ก็จะออกมา แบบว่าไม่ได้คิดไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเหมือนสตาร์ทได้ก็ไปต่อได้เลย บางทีคิดอาจจะ นิ่งไปนิดนึง <laughs> คิดภาพพอเป็นอัตโนมัติแล้วพอคิดบางทีต้องนิ่งไปนิดนึงเอ๊ะตรงนี้เอ่อว่ายังไงต่ออะไรประมาณนี้ค่ะ เอ่อถ้าเป็นแนะนำนี้พี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นชุดของคำที่เราเตรียมไว้ เราเตรียมไว้แล้วเราก็อ่าพูดเริ่มต้นเราอาจจะดูดูด้วยก็ได้หรือว่าเราคิดเรียงๆไว้แต่ถ้าพูดบ่อยๆมันก็จะเป็นปกติเหมือนหัดขาหัดขับรถเลย ประมาณว่าไม่มีสติมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยังพูดได้ เผลอๆอยู่ก็พูดได้เพราะมันเป็นคำที่เหมือนอยู่เป็นอัตโนมัติอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นคำคำกล่าวเริ่มต้นนะคะจะได้ประมาณนี้ ถ้าจะแนะนำก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันแล้วกันแลกเปลี่ยนได้ประมาณนี้ค่ะส่วนตอนท้ายนี่ก็พูดตามสถานการณ์ไปตอนท้ายว่าว่าจะเป็นยังไง ค่ะ
ไม่หรอกเข่งมีความ
พอได้ไอเดียไหมคะ
คือเข่งมีความรู้สึกว่ามันต้องจำอ่ะ แล้วเข่งรู้สึกไม่เท่อะพี่จริงๆคือไม่เท่มันเหมือนเดิมทุกวัน
อ่า อ๋อ
มันไม่เท่มัน
อ๋อต้องเปลี่ยนไปใช่ไหม
ลมลมนิดนึงว่าอืมเหมือนเดิม มันดูไม่ได้ใช้ความคิดแต่แต่ยินดีผิด
อ่าเหมือนเดิม
มันก็ตลกเลยพี่
อืม อืมก็ก็ได้
แล้วมัน มีลากความคิดแบบนี้ตลอดเวลาทุกครั้งที่แบบว่าต้องเป็นพิธีกร
เออว่า อืมอืม ค่ะอ๋อเนี่ยนั่นอยู่ที่ต้นของความคิดเนาะอย่างอย่างอย่างพี่คิดว่านี่คัดสรรมาแล้วนะ คัดสรรครอบคลุม เอ่อดีที่สุดแล้วประมาณนี้ก็เออก็เอาที่เราเลือกว่าดีที่สุดนั่นแหละใช้แบบที่ดีที่สุดนั่นแหละไปประมาณว่านี่นี่ก็จะเป็นชุดความคิดแบบนั้น ก็จะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเปลี่ยนนอกจากว่าอ่าบางสถานการณ์เออถ้าถ้าใช่ถ้ากับสถานการณ์อื่นนะคะก็อาจจะเปลี่ยน ที่เห็นตรงที่อ่าเวลา ที่ดูรายการของยูทูบเบอร์ บางคนท่านหนึ่งท่านเป็นท่านอ่าของแพทย์ที่ท่านเป็นยูทูบเบอร์ท่านก็จะพูดแนะนำตัวเองด้วยคำเดิมตลอดเลยค่ะ ถ้าท่านพูดครั้งนี้คำหนึ่งอีกครั้งหนึ่งคำหนึ่งบางทีพี่อาจจะจำครั้งที่แล้วที่ท่านพูดไม่ได้แต่พอท่านพูดเป็นประจำแบบพี่พี่เห็นหน้าท่านพี่ก็จะรู้ว่าท่านจะแนะนำตัวเองว่าอย่างนี้จนเราก็พูดได้เหมือนท่านแล้วค่ะว่าท่านนี้ต้องท่านจะแนะนำตัวเองว่าอย่างนี้อย่างนี้แล้วเราก็จำได้ว่าเออท่านท่านมีความเชี่ยวชาญด้านนี้นะท่านมีตำแหน่งนี้นะ ถ้าฟังครั้งเดียวก็คงจำไม่ได้ แต่พอฟังหลายครั้งอ้อเป็นเชี่ยวชาญด้านนี้นะก็ ก็ดู พูดคำเดิมก็เป็นประโยชน์เราก็มองแบบนี้ค่ะ แต่บางทีถ้ามีสถานการณ์เปลี่ยนก็ค่อยเปลี่ยนอย่างนี้บางทีไม่มี สมมุติว่าไม่มี ไม่มีตำแหน่งนั้นอยู่สมมุติว่าเราพูดเป็นตำแหน่งตำแหน่งไปแล้วไม่มีตำแหน่งนั้นอยู่เราก็อาจจะอาจจะเปลี่ยน แต่ว่านี้เป็นคำคำที่พี่ พี่คิดว่าอ่าชุดนี้ของการใช้ในค่ายของเราน่ะครอบคลุม ค่ะ อ่านี่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ
ค่ะ ก็ฝึกกันไปค่ะแต่รอโอกาสนะคะคือถ้าตั้งใจมากมันก็จะทำได้อยู่ค่ะ
<laughs> โอเค ค่ะ เดี๋ยวได้มีโอกาสนับหนึ่งนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะต้องรอสถานการณ์ค่ะ
<laughs>
มันมีการตั้ง
ที่จริงไม่รอสถานการณ์ก็ได้เสนอฝึกก็ได้นะคะเสนอฝึก
ไม่เป็นไรค่ะ ที่พูดนี่คือเพื่อจะไม่เสนอฝึกค่ะ
<laughs> อ่าค่ะดังนั้นก็รอสถานการณ์เหมือนกุ้งแต่กุ้งก็ไม่ได้รอหรอกนะคะประมาณว่าเมื่อเลี่ยงไม่ได้นะคะไม่รอด้วยนะคะแต่เลี่ยงไม่ได้ก็อ่ะบำเพ็ญได้นี่ทั้งหมดนี้นะคะเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะพี่น้องที่อยู่ในห้องคิดว่าจะได้ประโยชน์จากการที่เราจะจะนำไปใช้ได้เช่นกันนะคะบางท่านอาจจะมีสภาวะแบบนี้เหมือนกันอยู่ค่ะ วันนี้กุ้งอ่ะกุ้งจะพิมพ์รายงานการประชุมอ่าการพบกันในวันนี้ได้ถึงสิบโมงไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าโอเคค่ะวันนี้เราจะพบกันถึงเวลาประมาณสิบนาฬิกานะคะเพราะว่าอ่าอาจารย์ อาจารย์หมอเขียวจะบรรยายสิบนาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกานะคะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งสิบห้านาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกานะคะดังนั้นช่วงบ่ายเราก็เราก็จะร่วมกิจกรรมอ่ากับทางออนไซต์นะคะ
ค่ะตอนนี้มีพี่ดวงพรค่ะ จะเหลือเวลาให้ท่านอีกประมาณแปดนาทีค่ะ
พี่ดวงพร อ๋อ งั้นพี่ดวงพร ก่อนไหมคะขออนุญาตให้พี่ดวงพรก่อนนะคะ
ค่ะ